ศิลป์
อาร์ตลีลา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจกับทีมมุกนี่นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ เริ่มจับเวลา3 นาทีเมื่อเพลงเริ่มโอเค เพราะฉะนั้นกะวาดลวดลายให้เต็มที่เด้อน้องลา3 นาทีแห่งความสุขสนุกสนาน3 นาทีแห่ง คะแนนต่อท่านกรรมการ3 นาที
เต็มที่เลย
ให้พี่น้องเราได้มีความสุขครับ ทีมแรกนั้นเด้าฟ้าปีน ทีมสองนั้นงัดทางงัด แอวลันปัดลันทีมนี้มาแบบ โอ้สีสันอีกแบบหนึ่งนะครับ
มาแบบไทยๆค่ะไทยๆอ่อนหวาน
ท่านคณะกรรมการ ใช่เป็น การผสมผสานศิลปะและวัฒนธรรมแบบไทยไทย ชุด การแต่งกายด้วยผ้าไหมทอมือ นะครับสวยสดงดงาม
ค่ะเป็นการแสดงคล้ายๆจินตลีลานะคะประกอบ
โอ
เสียงเพลง้เพราะๆ กองเชียร์กันใจนะคะ
พูดนะ 3 นาทีแห่งความสุข3 นาทีแห่งความสดสวยสดงดงาม ปรบมือดังๆให้กับทีมของมุกมณีนะครับ คือผมมีกองเชียร์มาอยู่หมองหลังเนี่ยกองเชียร์ไปไหน
คุณค่ะ
พูดนะ พี่น้องเอ้ย ผู้สาวบงบุญเฮานะครับกับมีหลากหลายสีสันด้วยพี่น้อง มีทั้งสวยงามตามแบบฉบับของสาวไทยๆบ้านๆและก็สวยงามแบบแปลกๆหัวหน้าท่านนั้นก็จะตกใจนะครับเด้อ ผู้สาวอีนี้นะครับเนี่ย ครับยกป่วยเลยครับบอกเกี่ยวกับคะแนนนะครับผมเอาเนี่ยบอกเกี่ยว เอายอดลงพี่น้องยอดลง ท่านอาจารย์จำรูนกำลังควบคุมเรื่องเวลานะครับ3 นาทีเพลงจบก็คือ แสดงจบ เอาให้เต็มที่ครับ เสียเสียนเสียเสียนเอา อย่าแรงไปตั้มกรรมการเด้อเดี๋ยวจะถึงหักคะแนน เอ้ยมันป่อนงามเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวครบ3 นาทีแล้ว
น่าจะครบเรียบร้อย
ค่ะ ส้มตำก็เสร็จพอดี
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งครับโอ้บ่เป็นลิ้นมึนหรอบ่ครับ <laughs> ล่างปากก่อนเด้อก่อนที่ชิมคนต่อไปเดี๋ยวสิจำเนียกแยกแยะบ่ได้ว่าผงชูรสหลายหรือหน่อย
ป๊าบ เตรียมช้อนค่ะเตรียมช้อนให้กรรมการ
<laughs> บ่เป็นหยังครับขำๆนะพี่น้อง
ท่านสาธารณสุขอำเภอว่ากว่าจะครบ7 ทีมนี่สงสัยหมูท้องเสียบ่
<laughs> บอส้มตำสะอาดรสชาติอร่อยครับ
ถูกสุขอนามัย
ใช่ สวยเผ็ดเสด็จญาติปลอดภัยไร้พยาธินะครับทุกทีมของเรา ส้มตำปากแดง เตรียมตัวเด้อทีมต่อไป ท่านกรรมการที่กำลังชิมอยู่ตอนนี้ประกอบไปด้วยท่าน หัวหน้าธนัทไตรภูมินะครับท่านสาธารณสุขอำเภอบึงบูรครับเอาสวดๆให้นะครับผู้นี้เด้อนี่ กำลังชิมด้วยความตั้งอกตั้งใจแล้วก็ท่านเกษตรอำเภอบึงบูรท่านวีรพงศ์สุขโขผู้รออยู่ตรงกลางแล้วก็ท่านผอ.ม่านฟ้าสารน้อยนะครับผอ.คนสวยจากโรงเรียนชุมชน
โอเคยกค่ะยกเลย
บ้านหนองปู เสร็จสิ้น